ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โพสต์แบบนี้ครับ ล่าสุดทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้โพสต์รูปบ้านหรืออาณาจักรของตัวเองนะครับ พร้อมเขียนแคปชั่นครับ เอาไว้บอกว่าสุขใดเล่าจะเท่าบ้านเรานะครับ ลุยงานต่อค่ะนะครับ นี่คือข้อความที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ได้โพสต์เอาไว้ครับ โอ้โห โพสต์ไม่กี่นาทีเนี่ย แฟนคลับกดไลค์กันเกือบจะเป็นหมื่นนะครับ พร้อมส่งกำลังใจนะครับ ไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับ พร้อมให้น้องเนี่ยสู้กับงานต่อนั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่าโพสต์สั้นๆ แต่ได้ใจความสุดๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเวลาที่น้องเนี่ยกลับมาบ้านกลับมาที่อาณาจักรของตัวเองนะครับ เหมือนกลับมาดูความสำเร็จของตัวเองนะครับ กลับมาพักผ่อนกลับมาดูบ้านเกิดของตัวเอง กลับมาดูสิ่งที่ตัวเองสร้าง สิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำให้กับคุณพ่อคุณแม่ เชื่อว่าภาคภูมิใจแน่นอนครับ เวลาน้องอุ๋งอิ๋งกลับบ้านเราจะเห็นแววตาของน้องด้วยด้วยความสุขนะครับทุกคนด้วยด้วยความที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความอิ่มเอมใจนะครับ นี่คือบ้านพลังรักนะครับที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ร่วมใจแล้วก็รวมใจกันทำขึ้นมาเพื่อให้กับน้องนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านหอบฝันเนาะเป็นบ้านหอบฝันมาหลังห้านนะครับที่โอ้โหเกิดขึ้นด้วย story ด้วยความสามารถด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความมุมานะของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ที่น้องเนี่ยได้ทำทุกวันนี้แล้วก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วครับ เหมือนที่บอสโจบอกว่าตอนที่บอสโจมาหาน้องนะครับ ตอนนั้นมีแคร่อยู่หนึ่งอันนะครับ ที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยใช้นอนอยู่ข้างๆคอกวัว บอสโจบอกว่าหลับตาขึ้นมาเนี่ยเห็นแต่บ้าน เห็นแต่รถนะครับที่มันกำลังจะเกิดขึ้น และทุกวันนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับทุกคนนะดีใจกับน้องด้วยนะครับ แล้วก็ความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร ความความมุ่งมั่นนะครับ ไม่เคยทรยศใครจริงๆ นี่นี่ทำให้ทุกพวกเราเห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำได้ และทุกวันนี้นะครับ ก็โอ้โห ตอนนี้กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีบ้านเพิ่มอีก สามถึงสี่ หลังที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยกำลังจะสร้างให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกคนเนาะตอนนี้พ่อช้างเนี่ยกำลังเริ่มสร้างให้กับน้องนั่นเองนะครับ ทุกคนก็อ่ะดีใจด้วยนะครับสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะอ่ะทุกวันนี้ก็คือน้องเนี่ยตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงไม่เคยขาดไม่เคยลาไม่เคยมาสายนะครับ พร้อมยังพัฒนาตัวเองดีขึ้นทุกวันทุกวัน performance บนเวทีเนี่ยก็ดีขึ้นทุกวันทุกวันครับ เหมือนเมื่อวานนี้เพจดังออกมาโพสต์ถึงน้องครับ เคยเชียร์น้องตั้งแต่วันแรก และวันนี้ได้กลับมาเชียร์น้องอีกครั้ง แล้วก็ชมในเรื่องราวของการพัฒนาตัวเองของน้องนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ก็จะเป็นเพจพิกกี้นะครับได้มีการออกมาโพสต์ถึงน้อง ซึ่งเพจพิกกี้เนี่ยไม่ค่อยโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะ เพิ่งมาโพสต์เมื่อวานนี้นะครับ ทุกคนก็ดีใจมากอุ้มอิ่มคืออิ่มเอมนะครับ อิ่มเอมหัวใจจริงๆนะครับนะ แล้วก็ขอให้แม็กกี้นะครับ เชียร์น้องต่อไปนะ ขอให้แม็กกี้นะครับเชียร์น้องต่อไปนะครับก็ยินดีนะครับกับทุกๆความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็กลับมาอ่าเขาเรียกว่าอะไรมาสูดลมหายใจที่บ้านแล้วก็กลับไปสู้งานต่อนะทุกคนเชื่อว่าโอ้โหพละกำลังของอุ๋งอิ๋งเนี่ยเต็มเปี่ยมและแบตเด็กผู้หญิงคนนี้คือเต็มร้อยนะครับแบตน้องคือแบบเวลาไปแสดงที่ไหนหรือว่าเวลาไปเขาเรียกว่าอะไรไป ที่ไหนเนี่ยน้องคือใส่เต็มร้อยนะไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็แล้วแต่งานพรีเซนเตอร์งานไลฟ์นะครับงานร้องเพลงงานอะไรก็แล้วแต่อุ๋งอิ๋งใส่เต็มร้อยเนอะทุกคนอย่างงานที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอ่ะโอ้โหน้องแต่งตัวมาเต็มนะเป็นการให้เกียรติสถานที่แล้วก็เป็นการที่แบบให้เกียรติท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าน้องรู้ว่าน้องต้องไลฟ์ออก ไลฟ์สดนะครับออกทั่วประเทศนะครับน้องก็แต่งตัวมาแบบสวยงามครับวันนั้นนะครับทำให้ยอดคนดูเนี่ยพุ่งไปแบบโอ้โห หมื่นหกพัน นะวันนั้นนะครับนี่คือความเต็มที่ของน้องนะครับอันนี้ชื่นชมในการทำงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับเนาะอ่ะทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับในการก้าวเดินบนเส้นทางนี้นะครับตอนนี้ถือว่า อ่าเส้นทางเนาะมันไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้โรยด้วยเก็บกลีบกุหลาบนะครับ มันเต็มไปด้วยขวากหนามนะทุกคนกับเส้นทางนี้นะครับอุ้มอิมก็เข้าใจนะครับมีทั้งดราม่ามีทั้งความสุขปะปนกันมาแต่สิ่งที่ทำให้น้องผ่านพ้นมาได้ถึงทุกวันนี้ก็คือ แฟนคลับที่คอยอบอุ้มแล้วก็ตัวของน้องเองที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งมากๆกับการใช้ชีวิตบนเส้นทางนี้อุ้มอิมต้องขอชื่นชมนะกับเด็กอายุแค่สิบเจ็ดแต่ฝ่าฟันแบบคอรหาฝ่าฟันดราม่ามาต่างๆนานาจนทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีทุกวันนี้นะครับทุกคน นะอุ้มอิมก็ต้องขอชื่นชมจริงๆกับเด็กผู้หญิงคนนี้ที่มีแต่หัวใจที่แบบแข็งแกร่ง นะครับมีแต่หัวใจที่แข็งแกร่งจริงๆแล้วก็หัวใจเหมือนเขาเรียกว่าอะไรหัวใจไก่ชนนะอุ๋งอิ๋งอ่ะพร้อมชนไปทุกๆสถานการณ์จริงๆนะครับพร้อมชนทุกๆทุกๆสถานการณ์นะครับ นะครับดีใจด้วยแล้วก็ดีใจกับบอสโจด้วยเนาะที่มีอุ๋งอิ๋งเหมือนฟ้าประทานมาให้เหมือนที่บอสโจบอกนั่นแหละครับน้องเหมือนฟ้าประทานมาให้เลยแล้วก็ดูสินะครับทุกคน การทำงานของเขาอ่ะเป๊ะนะครับเป๊ะไม่มีขาดไม่มีลาไม่มีมาสายนะครับเพราะถ้าอุ๋งอิ๋งลาคือมีผลกระทบนะมีผลกระทบกับวงเลยแหละนะครับเท่าที่อิ่มนะ ได้วิเคราะห์ นะครับอ่ะ แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับอุ้มอิมก็มีการลงให้ทุกคนได้ดูเนาะเป็นภาพที่พ่อโจเนี่ย เป็นห่วงลูกสาวนะครับทุกคนก็คือไปไปหาพี่ช้างพลายลีโอแล้วพ่อโจเนี่ยก็มาจับแขนลูกสาวเอาไว้เนาะด้วยความเป็นห่วงครับเป็นภาพประทับใจบางคนก็บอกว่าเป็นภาพที่ดูแล้วมีความอบอุ่นมากนะครับอืมนะครับอุ้มอิมก็อบอุ่นเช่นเดียวกัน นะครับ อุ้มอิ้มก็อบอุ่นเช่นเดียวกันเวลาเห็นพ่อโจแกแบบดูแลลูกสาว แต่แกรักลูกสาวมากนะครับ เนาะ นะครับนะอ่ะวันนี้ก็สำหรับช่องพี่อิ่มเนาะก็ขอส่งกำลังใจนะครับ ไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าน้องแบบ นะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่บ้านนะครับ แล้วก็กลับไปลุยงานต่อนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วย นะครับทุกคนนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ก็สนับสนุนอุ้มอิ้มได้เนาะโดยการไม่ข้ามโฆษณาวันนี้คือมาอัปเดตเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งแบบทั้งวันกันเลยวันนี้ นะครับ ทั้งวันกันเลยทีเดียว นะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ ที่บ้านอุ๋งอิ๋งเนาะวันนี้มิมก็จะเอาเป็นคลิปวิดีโอเนาะอาณาจักรของน้องมาฝากทุกคนก็แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณคลิปวิดีโอจากพ่อช้างด้วยพ่อช้างน่ารักมาก แล้วก็พ่อเอกเนี่ยถึงขั้นได้เอ่ยปากชมพ่อช้างเลยเนาะในการทำบ้าน นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับพ่อช้างเป็นทีมมาตรฐาน แล้วก็เป็นทีมที่มีหลักการอะไรต่างๆ เวลาที่เขาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยครับทุกคนถ้าเป็นช่างที่แบบ มาตรฐานเนี่ยนะครับเขาก็จะ ทำออกมาเป๊ะนะครับทำออกมาเป๊ะ แล้วก็มีแปลน มีรูปแบบของการทำงาน แล้วก็มีคนงานเยอะมากเห็นไหมฮะนะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ รักทุกคนครับ